สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ สำหรับวันนี้จะมาว่าเรื่องของหางแย้นะครับ กรณีที่ ฝนตกนะครับเมื่อวานตอนตอนประมาณหกทุ่มเออ ทุ่มหนึ่งนะหนึ่งครั้งประมาณสิบห้านาทีนะครับชุ่มฉ่ำเหมือนกัน แล้วมาตกอีก ตอนเที่ยงคืนนะครับ ฟูอยู่นะครับ ก็ไม่ไม่ ไม่เยอะนะครับแต่ว่า กรณีนี้นะครับ ตอนแรกผมว่าจะฉีดหางแย้นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ฉีดนะครับผมคิดว่านะผมผมคิดเองนะแต่ว่าถ้าผู้ใดรู้ก็แนะนำผมหน่อยว่า ถ้ากรณีนี้ถ้าเราจะฉีดยาไปปุ๊บมันจะแข็งขึ้นมาไหมครับ เนี่ยผมสงสัยนะแต่ว่า จริงๆแล้วถ้ามันได้น้ำอ่ะ มันก็แข็งอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเราฉีดพ่นไปทางหางแย้อีก มันจะแข็งเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมก็เลย อ่ะเดี๋ยวเราเว้นการ ส่งดอกไปบำรุงดอกไปอีกนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อเช้าผมฉีดใบนะครับผมฉีดใบไปแล้ว คลิปแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงนะครับ ก็ มัวแต่ไปพักผ่อน สิบเอ็ดโมงกว่าผมจะฉีดเสร็จนะครับผมก็เลย เลยไม่ฉีดยาในวันนั้นที่มีฝนตกนะครับ จะจะข้ามไปอีกวันหนึ่งแต่ว่าถ้าจะฉีดนะครับ ผมก็จะไป ผมจะจะปรับสเปรย์ฝอยให้มันฝอยแล้วก็ ฉีดผ่านไปนะครับแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมเคยฉีด กันเมื่อเจ็ดวันที่แล้วนะครับกันเพลี้ยไฟนะครับแล้วก็ ยาราผมก็ลงไปแล้วนะครับน่าจะไม่มีผลอะไรกันมากเท่าไหร่นะครับก็ ทีนี้ผมก็ต้องมาบำรุงอีกเจ็ดวันนะครับครบกำหนดเจ็ดวันแล้ว เท่าที่เดินสำรวจ ก็แข็งอยู่นะแข็ง นะครับวันนี้ก็ครึ้มๆอีกนะครับ ครึ้มมากเลยนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะตกเพิ่มเติมอีกไหม ถ้าตกเพิ่มก็ ก็ได้ทำใจแล้วครับ ก็ความชื้นในดินก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ช่วงนี้อันตรายมากนะครับอันตรายมากเลย ก็ถ้าไม่ให้มันตกก็ห้ามไม่ได้เนาะฝนฟ้าก็ได้ นะครับก็ รอลุ้นเอานะครับ ทำยังไงได้ก็รอลุ้นรุ่นสองนะครับรุ่นนี้ ตอนที่มันนะครับเนี่ยรุ่นนี้กับรุ่นนี้ นะครับถ้ารุ่นนี้ลุ้นได้ก็ห้าสิบ ห้าสิบนะครับ ก็ ก็มีรุ่นรุ่นก็พยายามมีหลายรุ่นให้เลือกบ้างนะครับ เพราะว่ามันไม่แน่นอนนะครับสภาวะอากาศเนี่ย ไม่ไม่เป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ไม่เหมือนเครื่องจักรนะครับ เครื่องจักรก็ซ่อมยังไงก็จบอย่างนั้นแต่ไม้ผลเนี่ย ตัวแปรก็คือสภาวะอากาศนะครับ ผมทำใจอยู่หลายครั้งอยู่หลายปีกว่าจะเข้าใจ ด้วยหลักการและเหตุผลของเขา นะครับธรรมชาติธรรมชาติเขาสร้างมาเพื่อธรรมชาติของเขาเครื่องจักร ก็เป็นในรูปแบบของเครื่องจักรนะครับไม่ไม่สามารถที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเครื่องจักรได้นะต้นไม้นะ ก็ความเป็นช่างเนาะ ก็ ซ่อมเสร็จจบใช้งานได้ตามปกติ แต่ต้นไม้เนี่ยไม่ใช่ ก็ปรับ ปรับการ ทำงานมาหลายอย่างเหมือนกันเนาะ นี่ครับดอกนะครับ ช่วงเช้าฉีดใบไปแล้วนะครับ ช่วงเดี๋ยวอีก น่าจะมะรือแหละถึงมาฉีดดอกเพราะว่า ไม่อยากให้ให้ดอกเขาอมน้ำเยอะ เพราะถ้ากรณีที่เราฉีดไป แน่นอนครับมันต้องซึมซาบไปอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายาจับใบก็จะทำให้การจับ การซึมของน้ำมันดีขึ้นน้ำก็จะมี ส่วนผสมของน้ำน้ำยา ยารายาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็แคลเซียมโบรอนต่างๆนะครับเขาก็จะไป ชุ่มชื่นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มันจะเพิ่มความ สดชื่นเข้าไปอีกแล้วมันจะกลาง อันนี้ผมคิดเองนะครับผมคิดเอง แต่ด้วยประสบการณ์นะครับผมก็เลย เอ๊ะมันใช่ไหมแต่ว่า ก็มันก็ใช่นะผมคิดว่าหรือท่านใดสงสัยไหมสงสัยเหมือนผมไหม ว่าถ้าฝนตกแล้วเออเราฉีดแย้ดูแลแล้วแย้ไม่ให้เป็นโรคเป็นอะไรเงี้ย มันก็จะดูดน้ำนะมาจากข้างล่างด้วยเหมือนกันแล้วมันก็จะส่งแย้ แย้ก็กลางเดี๋ยวนี้เราฉีดน้ำเข้าไปอีกเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไงครับ ผมก็เลยเออปีนี้ เลยจังหวะนี้ก็เลย ยังไม่พ่นนะพ่นใบก่อน นะครับแปดยี่สิบสี่เออสี่สี่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับปุ๋ยน้ำนะครับ บวกอิมิดานะครับ สามร้อยกรัมนะครับ แล้วก็ยาเฮกซาโคนาโซลห้าร้อยซีซีต่อน้ำห้าร้อยลิตรนะครับ แล้วก็ เป็นไคโตซาน สองร้อยซีซี แล้วก็เอเวอร์กรีน ประมาณสองร้อยกรัมนะครับผสมเพื่อจะให้มันเขียวเข้มมั่ง นะครับตอนนี้ยอดกำลังมา ก็เดี๋ยวมาสลับฉีดดอกนะครับบำรุงกับพวกทูนแคลเซียมนะครับกับอะมิโนกับอะโทนิก ครับก็มาฝากนะครับเรื่องของการ ฉีดพ่นหางแย้ในระยะของ ในช่วงของการฝนตกนะครับในช่วงการเจอฝนนะครับ ครับก็ ค่ำแล้วก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีในการทำทุเรียนทุกๆสวนนะครับทุกๆภาค ด้วยนะครับ ขอให้รอดพ้นจากฝนตก ติดโรคออกผล จนกว่าจะได้ขายนั่นแหละ จุด สิ้นสุดของการผลิตนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ สุชาติขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม